สวัสดีครับ พบกับ Channel Mask Review อี พี สาม ครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ครับ son goku งาน Bwfc x smsp นะครับ ตัวนี้จะเป็นสี manga นะครับ ที่ผมบอกไว้ว่า อี พี นี้เราจะมารีวิวกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แร มากๆนะครับ เคยขาดตลาดช่วงหนึ่งแล้วราคาดีดขึ้นมาเยอะมากนะครับ แต่ตอนนี้มันเริ่ม ลดลงมาพอที่จะเอื้อมถึงนะครับ ก็เลยจัดมาให้ ทางท่านผู้ชมได้รีวิวไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวตั้งแต่กล่องเลยนะครับ ตัวนี้นะครับด้านหน้าจะมีสัญลักษณ์บันไดนะครับ แล้วก็ด้านบนบันเพรสโต แล้วก็ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ สิบ ปีนะครับ Bwfc ก็จะมีโลโก้ Bwfc ตรงนี้ครับ X กับ smsp son goku ครับ ตัวนี้ ก็คือ Two Dimension จะเป็นสี manga นะครับ กล่อง background จะเป็นสีดำนะครับ ถ้าเป็นงาน สีอื่น Original หรือ Brush จะ background กล่องเป็นสีขาวนะครับ เราจะหมุนกล่องให้ดูนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่ง ด้านบน จะอย่างนี้ครับ มีสัญลักษณ์ Super Master Star Piece นะครับ กับ Bwfc สิบ ปีนะครับ ด้านล่าง นี่นะครับ ตัวนี้เป็นล็อต เอช เค นะครับ ที่ได้มาไม่ใช่ Japan หรือว่า Dream Toy นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ กล่องใหญ่มากครับ ด้านในนะครับ มีซับกล่องอย่างนี้นะครับ อ่า กว่าจะแกะได้นะครับ กล่องมันใหญ่จริงๆครับ อ่านี่ครับ ด้านใน จะมาในซอง แล้วก็แยกเป็นสามช่องแบบนี้ เดี๋ยวเรามาแกะเลยนะครับ อ่า เรามาดู ท่อนบนก่อนนะครับ จะมีบับเบิ้ล ห่อหัวมาให้นะครับ กัน สีกระแทกกับกล่องนะครับ ตัวนี้ผมต้องแกะอย่างระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เป็นริ้วรอยได้นะครับ อ่า นี่นะครับ ด้านท่อนบนนะครับ การปั้นหน้ามา สวยมากครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเหมือนมาก ดูรอบๆนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีที่เก็บกระบองนะครับ หัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซูมดูใกล้ๆกันอีกทีนะครับ อ่า ท่อนล่างนะครับ ห่อบับเบิ้ลมาอย่างนี้ นี่นะครับ ท่อนล่าง ตัวนี้สีสวยมากครับ แล้วก็ น้ำแข็ง จะเป็นแบบนี้นะครับ น้ำแข็ง แล้วก็ปิดท้ายด้วยกระบอง มาเป็นสองท่อนอย่างนี้ ครับ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำแข็งจะอยู่ที่ขาข้างขวานะครับ กระบองนะครับ จะใส่ส่วนล่างก่อนนะครับ ตัวจอยนะครับ จะ เป็นที่เสียบขึ้นมาที่ด้านบนนะครับ แล้วก็ท่อนที่สองท่อนที่เป็นรูนะครับ หมุนลงไปที่จอยนะครับ ความสูงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามสิบเซนนะครับ สามสิบถึงสามสิบเอ็ดเซนนะครับ จากฐานมาถึงปลายผมนะครับ เดี๋ยวจะให้ยืนเทียบสเกลดูกับงาน แกรนดิสต้านะครับ เอส เอส สาม เท่ากันเดะเลยนะครับ ดูจากไหล่นะครับ ความสูงเท่ากันนะครับ เป็นสเกลเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะครับ ครับก็สำหรับ อี พี สาม นะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะครับ เราจะมารีวิว งาน Demon Slayer นะครับ เป็นงาน Lock Box นะครับ ดาบพิฆาตอสูรครับ งานนี้ ต้องสะสมเลยนะครับ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ